ฟัง ให้ได้ยินไปถึงสิ่งที่เขาไม่ได้พูด การมีศิลปะในการฟังจะทำให้คุณได้รู้ว่า การฟังอย่างฉลาดก่อให้เกิดผลลัพธ์มหาศาลเพียงใด โดยธรรมชาติของคนเรานั้นชอบพูดมากกว่าชอบฟัง คนส่วนใหญ่มักต้องการที่จะเป็นผู้พูด การพูดคือการสื่อสารที่แสดงความต้องการของตัวเอง การได้ระบายสิ่งที่อยู่ภายใน แต่จะมีสักกี่คนที่ยินยอมเป็นผู้รับฟัง คุณอาจคิดว่าแค่การฟังใครๆก็ทำได้ แต่คุณรู้ไหม การฟังเพียงแค่ให้ผ่านหู กับการฟังที่แท้จริงนั้น แตกต่างกัน ดังนั้นการมีศิลปะในการฟัง ในแบบที่คนฉลาดมักทำกัน จะนำพาซึ่งสิ่งที่เราคาดไม่ถึง มีผู้คนมากมายที่ประสบความสำเร็จ คุณอาจจะได้เห็นและได้ฟังสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาสื่อสาร รวมถึงความสามารถที่เขามี สิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งความสำเร็จต่างๆ แต่ทักษะสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนเหล่านี้ ส่วนใหญ่มาจากการฟัง คุณลองสังเกตพัฒนาการโดยปกติของมนุษย์ ก่อนที่เด็กคนหนึ่งจะพูดก็ต้องเริ่มมาจากได้ยิน การได้ยินทำให้เขาตระหนักถึงการมีอยู่ของเสียงต่างๆบนโลกใบนี้ เสียงพูดของมนุษย์ เสียงของสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว เสียงดนตรี แต่การฟังทำให้เขาได้รับรู้และเกิดการพัฒนา การฟังจึงต่างจากการได้ยินตรงที่การฟังต้องใช้ความตั้งใจและการจดจ่อ การได้ฟังและได้เห็นการพูดของคน ทำให้เด็กได้เลียนแบบวิธีการออกเสียง ภาษาที่ใช้พูด และเรียนรู้ความหมายของแต่ละคำ เพื่อที่จะใช้สำหรับการสื่อสารบอกความต้องการของตัวเอง เด็กจึงใช้เวลาในการเรียนรู้ก่อนที่จะพูดได้ เร็วช้าก็แล้วแต่พัฒนาการของแต่ละคน แต่เมื่อพูดได้แล้วก็จะพูดไม่หยุดกันเลยทีเดียว หากเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ก็ต้องใช้ประสาทรับรู้อื่นๆมาทดแทนเพื่อเรียนรู้ในการสื่อสารแต่ก็จะไม่สมบูรณ์ บางคนเมื่อไม่สามารถได้ยินเสียงก็จะไม่สามารถพูดได้ หรือหากส่งเสียงออกมาได้ก็จะพูดไม่เป็นคำที่สมบูรณ์ได้ตามปกติ เนื่องมาจากไม่สามารถเลียนแบบวิธีการออกเสียงจากการฟังได้นั่นเอง จะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นชีวิต การฟังก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์อยู่แล้ว แต่โดยปกติคนเราชอบพูดมากกว่าชอบฟัง คงเป็นเพราะการพูดทำให้เราได้สื่อสารความต้องการของตัวเอง ได้รู้สึกถึงการปลดปล่อยบางอย่าง ยิ่งถ้าเป็นการพูดเรื่องราวของตัวเองก็จะยิ่งมีความสุขและสนุก มันคือการรู้สึกว่าได้รับความสำคัญในรูปแบบหนึ่ง ในทางกลับกันก็จะไม่ค่อยชอบฟังคนอื่นเล่าเรื่องของตัวเอง ธรรมชาติได้สร้างลักษณะของคนให้มีสองหูสองตา แต่หนึ่งปาก ก็เห็นได้ชัดเจนว่าเราควรฟังและดูมากกว่าที่จะพูด การฟังเป็นวิธีการที่จะทำให้เราได้มาซึ่งความรู้ข้อมูลต่างๆ โดยเป็นปัจจัยที่สำคัญของการเรียนรู้และพัฒนาการสำหรับมนุษย์ ดังนั้นหากเรามีทักษะการฟังที่มีประสิทธิภาพ ย่อมนำไปสู่ทักษะการพูดการอ่านการเขียน ที่มีประสิทธิภาพเช่นกัน การเป็นผู้ฟังที่ดีจึงเป็นสิ่งจำเป็น หากคุณต้องการที่จะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง สู่ความเปลี่ยนแปลงที่น่าพึงพอใจ จงเรียนรู้ที่จะแตกต่าง ศิลปะในการฟังอย่างคนฉลาดนั้น อย่างแรก คือการตั้งใจฟัง ในเมื่อคนเราชอบพูดเรื่องตัวเอง ก็จงตั้งใจฟัง หากการฟังของเราเป็นไปเพื่อการพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นไปเพื่อการสร้างสถานการณ์ในเชิงบวก จนถึงการต่อยอดในทางธุรกิจ ก็จงตั้งใจฟัง การตั้งใจฟังเท่านั้นจะทำให้คุณรู้ว่าเขาเป็นอย่างไร เขาต้องการสื่ออะไร ดังภาษิตจีนโบราณกล่าวว่า รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง การฟังในระหว่างบทสนทนานั้นบางคนคิดว่าก็แค่ง่ายๆ แต่ในความเป็นจริงคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ การอยู่ในการสนทนาบางครั้งก็อดใจไม่ได้ที่จะคิดเรื่องอื่น หรือละความสนใจไม่ได้ตั้งใจฟัง จนบางทีก็พูดขัดขึ้นมา พูดแทรกเรื่องอื่น นั่นย่อมไม่เกิดผลดีแน่ คุณก็รู้ว่าการถูกขัดจังหวะ หรือถูกพูดแทรกในระหว่างที่กำลังเล่าเรื่องมันรู้สึกอย่างไร การเป็นผู้ฟังที่ดีนอกจากตั้งใจฟังแล้ว สิ่งที่คุณพึงทำคือทำให้เขาพูดมากขึ้น เมื่อการพูดเรื่องตัวเองทำให้เขามีความสุข สิ่งที่เราต้องทำคือสนับสนุนให้เขาพูดมากขึ้น วิธีการที่ดีคือการถามคำถาม แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราควรถามว่าอะไร ก็ตั้งใจฟัง หากเราตั้งใจฟังเราจะรู้ได้ คำถามมักจะมาในรูปแบบของการเจาะลึกสิ่งที่เขาพูด การขอเนื้อหาและการอธิบายเพิ่มเติม การเล่าเรื่องตัวเองมีความสุขอยู่แล้ว ยิ่งถ้ามีคนถามเพิ่มเขาก็จะยิ่งชอบ อีกอย่างท่าทีของคุณที่แสดงออกมาในระหว่างที่เขาเล่าก็สำคัญไม่แพ้กัน การพยักหน้าหรือพูดตอบรับไปกับเรื่องราวให้ถูกจังหวะ การเน้นย้ำหรือทวนคำพูดของเขาในบางประโยค การมองตาและแสดงท่าทีของการใส่ใจ มีอารมณ์ร่วมต่อเนื้อหาของเขา จะช่วยเพิ่มอรรถรสและบรรยากาศที่น่าสนใจในการสนทนา แต่หากคุณเอาแต่นิ่งเงียบ ก้มมองเวลาจากนาฬิกาข้อมือ หรือเล่นโทรศัพท์เป็นระยะระยะ มองทางอื่นบ่อยๆ เขาก็จะคิดว่าคุณไม่ได้ใส่ใจและฟังสิ่งที่เขาพูด เขาจะคิดว่าเขาน่าเบื่อ อาจส่งผลต่อความตึงเครียดในการสนทนาและความสัมพันธ์ได้ แต่บางกรณีถ้าคุณไม่ได้แคร์เรื่องนี้ และต้องการให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว การใช้การเมินเฉยแบบนี้มันก็ได้ผลมากทีเดียว การฟังไม่เพียงแต่ใช้หูในการฟังเท่านั้น ตาของคุณก็ต้องฟังด้วยเช่นเดียวกัน เพราะการสื่อสารของคนเรา นอกจากคำพูดและน้ำเสียงแล้ว กริยาท่าทางสีหน้าแววตาก็จะแสดงออกมาด้วยเช่นเดียวกัน การใส่ใจในเรื่องราวที่เขาพูดออกมา และสังเกตท่าทีของเขา จะทำให้คุณได้ยินไปถึงสิ่งที่เขายังไม่ได้พูดออกมาด้วย สิ่งนี้เป็นความสามารถในการประมวลผลของสมอง การฟังและสังเกตท่าทีอากัปกิริยา จะทำให้สมองของคุณเกิดการประมวลผลสร้างเป็นภาพขึ้นมาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเล่า การคิดอะไรเป็นภาพจะทำให้คุณเข้าใจได้มากขึ้น และจดจำได้เยอะขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นคุณสามารถใช้สมองของคุณจินตนาการเรื่องราว และมองลึกลงไปถึงภายในจิตใจของเขาได้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไร ต้องการอะไร หรือซ่อนอะไรอยู่ เคสตัวอย่าง มีนักศึกษาชั้นปีที่1คนหนึ่ง ต้องเข้าไปสอบทักษะการออกเสียงภาษาอังกฤษตัวต่อตัวกับอาจารย์ที่ห้องพักของภาควิชา การสอบดำเนินไปตามปกติใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที ขณะนั้นเป็นเวลา 16 นาฬิกา ก่อนลากลับนักศึกษาคนนั้นได้เอ่ยสอบถามอาจารย์วัย 50 ถึงแนวการศึกษาของท่านเพื่อเป็นแนวทางให้กับตนเอง อาจารย์ได้เล่าถึงการศึกษาของท่านซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย และได้เล่าประสบการณ์ต่างๆ ระหว่างการเป็นนักเรียนที่นั่น รวมถึงความประทับใจที่มีต่อหญิงสาวต่างชาติคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกัน จนเกิดเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันของคนทั้งสอง ความสัมพันธ์ดำเนินไปด้วยความเรียบง่ายไม่แม้แต่จะจับมือถือแขน ความรักของคนหนุ่มสาวในสมัยก่อนนั้นมันล้ำค่า และไม่ฉาบฉวยเหมือนปัจจุบัน ในระหว่างที่ฟังเรื่องราวนักศึกษารู้สึกคล้อยตาม และเห็นว่าอาจารย์มีความสุข แววตาที่เป็นประกายรวมถึงรอยยิ้มบางๆ ระหว่างการเล่าส่งมาให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงแม้จะมีระยะห่างของโต๊ะทำงานที่คั่นอยู่ นักศึกษาถามขึ้นบ้างเป็นระยะถึงรายละเอียดบางช่วง แน่นอนท่านเต็มใจและพร้อมที่จะเล่า การได้เล่าเรื่องความหลังยิ่งเป็นความรักครั้งแรกดูท่านจะรู้สึกสุขใจ แม้ในที่สุดเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะไม่ได้ลงเอยด้วยความสมหวังก็ตาม นาฬิกาบอกเวลา 16:30 น.ซึ่งเป็นเวลาที่ต้องปิดห้องพักครู อาจารย์ได้กล่าวว่าคุณคุยสนุกนะ แต่เสียดายมีเวลาน้อยไป นักศึกษาคนนั้นลากลับพลางนึกคำของอาจารย์ที่บอกว่าคุยสนุก และคิดว่าตนเองก็แทบไม่ได้พูดอะไรเลย เพียงแต่นั่งฟังเฉยๆ และเวลาครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาก็เป็นเวลาที่ไม่น้อยนักสำหรับการสนทนากับใครคนหนึ่ง อาจารย์ท่านคงมีความสุขจริงๆ1 เดือนผ่านไป เมื่อผลเกรดออกนักศึกษาคนนั้นได้เกรด A บวกในวิชาดังกล่าว และในส่วนของการสอบการออกเสียงนั้นได้คะแนนเต็ม จนเป็นที่อิจฉาเล็กๆอย่างสังเกตได้ ของบรรดาหัวกะทิในห้อง ซึ่งโดยความสามารถของเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ก็คงไม่ได้ดีมากขนาดนั้น เขาจึงคิดว่าการได้พูดคุยกับอาจารย์ในวันนั้นคงมีส่วนกับเรื่องนี้ เขาจึงตระหนักถึงการเป็นผู้ฟังที่ดี แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันคือการทำให้ผู้พูดมีความสุข แม้เพียงชั่วขณะหนึ่งก็ตาม อีกเคสที่น่าสนใจ พนักงานขายประกัน ได้ติดต่อขอเข้าพบนักธุรกิจหนุ่มท่านหนึ่ง โดยได้รับการแนะนำจากเพื่อนของนักธุรกิจท่านนี้ เห็นได้ชัดว่าการรับนัดเกิดจากความเกรงใจเพื่อน และเขาตอบรับการให้เข้าพบอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่โดยอาชีพขายประกันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อถึงเวลาที่ทั้งคู่ได้นัดหมายกัน นักธุรกิจหนุ่มติดธุระต่อเนื่อง ทำให้เลยเวลานัดไป ทางด้านพนักงานขายประกันก็รออยู่ที่หน้าห้องทำงานอย่างตั้งใจ เขามีความมุ่งมั่นในอาชีพมากถึงแม้จะเป็นมือใหม่ก็ตาม1 ชั่วโมงผ่านไป เจ้าของห้องและแขกก็เดินออกมา จากการบอกลาบ่งบอกว่าแขกที่เข้าพบเป็นเพื่อนที่แวะมาเยี่ยมและคุยสัพเพเหระกันเท่านั้น เห็นได้ว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับการนัด และคิดว่าผู้มารอคงกลับไปแล้วด้วยซ้ำ เมื่ออยู่ภายในห้องทำงาน ทั้งคู่ก็เริ่มพูดคุย โดยพนักงานประกันพยายามที่จะถามคำถามเพื่อเปิดประเด็นเข้าสู่ความจำเป็น และนำเสนอแผนประกัน แต่ดูเหมือนนักธุรกิจหนุ่มจะไม่ใส่ใจและบ่ายเบี่ยงว่าตนเองได้มีประกันครอบคลุมไว้หมดแล้ว ด้วยคำพูดและปฏิกิริยาที่ออกมาแสดงชัดถึงการปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง พนักงานประกันจึงหยุดการนำเสนอ และเริ่มมองไปรอบๆ เขาได้พบกับใบประกาศนียบัตรเก่าๆ ซึ่งมีความซีดจาง ใส่กรอบอย่างปราณีต ตั้งโชว์อยู่บนชั้นด้านข้างของโต๊ะทำงาน ซึ่งแตกต่างจากโล่รางวัลสวยหรูต่างๆ ที่วางอยู่ใกล้ๆกัน เขาจึงขออนุญาตเจ้าของห้องเพื่อเดินไปชมอย่างใกล้ๆ ข้อความที่ปรากฏบนนั้นเป็นการประกาศเกียรติคุณ โดยมีชื่อของนักธุรกิจหนุ่มคนนั้น เกี่ยวกับการได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น พนักงานประกันจึงเอ่ยถามถึงที่มาด้วยความสนใจ นักธุรกิจหนุ่มเริ่มยิ้มออกมา จากนั้นเขาได้เล่าเรื่องราวของการแข่งขันในขณะนั้นที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและท้าทาย รวมไปถึงความสนใจในด้านการประดิษฐ์ที่มีมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก และความยากลำบากในการฝ่าฟันอุปสรรคไล่ตามความฝัน จนเป็นที่มาของการก่อตั้งธุรกิจในปัจจุบัน กว่า1 ชั่วโมงในการสนทนา พนักงานประกันเพียงแต่ฟังเท่านั้น ในตอนท้ายนักธุรกิจหนุ่มกล่าวว่า การอยู่ในสถานะเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่อย่างเขา ย่อมมีคนอยากเข้าหาและหวังผลประโยชน์จากเขาทั้งนั้น ดังนั้นนอกจากการวางแผนพัฒนาธุรกิจของตนเอง ก็ต้องคอยระมัดระวังคนที่เข้ามาหาเขาด้วยเช่นเดียวกัน จากนั้นได้เอ่ยถามถึงแผนประกันชีวิตที่พนักงานประกันได้เตรียมมาเสนอ เขาเพียงถามรายละเอียดอย่างคร่าวๆ และเซ็นเช็คให้ทันที พนักงานประกันได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญจากเหตุการณ์นี้ และเขาได้ให้ความสำคัญกับการฟังมากขึ้นทันที จากที่คิดว่าต้องพูดให้เก่งเท่านั้น จากตัวอย่างที่กล่าวมา คุณอาจจะคิดว่าการฟังอย่างฉลาดเป็นไปเพื่อการหาผลประโยชน์ซะส่วนใหญ่สินะ นั่นก็จริงแต่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง การเป็นผู้ฟังอย่างฉลาดที่แท้จริงนั้นย่อมสร้างประโยชน์ให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟัง แต่ส่วนสำคัญที่ควรตระหนักของการเป็นผู้ฟังอย่างฉลาด คือคุณต้องรู้และเข้าใจให้ได้ว่าผู้ที่มาเล่าเขาต้องการอะไร แล้วเราจะได้รู้ว่าควรตอบสนองอย่างไร สาเหตุของการที่คนมาเล่าเรื่องราวให้คุณฟังนั้นมีไม่กี่อย่าง และสิ่งที่เขาต้องการได้กลับไปจากคุณมันก็แตกต่างกันออกไป บางคนมาเล่าเพื่อต้องการความช่วยเหลือความคิดเห็น หรือแม้กระทั่งการช่วยตัดสินใจ บางรายมาพูดหรือเล่าเรื่องราวที่เป็นไปเพื่อการโน้มน้าวใจ ชักชวน โฆษณา และแฝงความต้องการบางอย่างเอาไว้ บางคนมาเล่าเรื่องราวของตัวเองก็จริง แต่เพื่อการถ่ายทอดประสบการณ์เป็นวิทยาทาน มีแนวคิดหรือคติบางอย่าง มีจุดประสงค์เพื่อจะแนะนำตักเตือนหรือสั่งสอน หากเราฟังให้ดีเราก็จะรู้ว่าเราควรปฏิบัติตอบอย่างไร การออกความคิดเห็นแสดงทัศนคติ หรือให้ความร่วมมือจะได้เป็นไปอย่างถูกต้องตามวัตถุประสงค์ แต่มีคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่การเล่าของเขาแค่ต้องการคนรับฟังเฉยๆ ขอย้ำแค่รับฟังเฉยๆ คุณจึงต้องฟังและวิเคราะห์ดีๆ เนื่องจากในบางครั้งบางเรื่องราวที่เขาเล่า เมื่อคุณได้ฟังแล้วคุณอาจมีอารมณ์ร่วมในเรื่องราวนั้น และอดไม่ได้ที่จะใส่อารมณ์ในการตัดสิน แสดงความคิดเห็น หรือแนะนำบางสิ่งบางอย่างออกไปด้วยความหวังดี แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าหากความหวังดี มันอยู่ผิดที่ผิดเวลา มันอาจไม่ส่งผลที่ดีนัก ความหวังดีของเราก็เช่นกัน หากเขาไม่ต้องการแล้วล่ะก็ มันคือการก้าวก่ายเรื่องราวส่วนตัวเลยทีเดียว หลายต่อหลายครั้งที่เกิดเรื่องราวทำนองนี้ เมื่อบุคคลได้เล่าเรื่องของตัวเอง และได้รับความคิดเห็นบางอย่าง ที่เกิดจากความหวังดีของผู้ฟัง แต่ความคิดเห็นนั้นอาจขัดหูขัดความรู้สึก ก็จะเกิดความไม่พอใจขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสังเกตผู้พูดให้ดี การวิเคราะห์ฝึกฝนและประสบการณ์ จะช่วยเพิ่มทักษะในการฟังให้คุณเอง ถ้าเขาขอความคิดเห็นจริงๆ ก็แสดงความคิดเห็นออกไป ถ้าเขาต้องการโน้มน้าวหรือชักชวนอะไรบางอย่างคุณก็ตัดสินใจว่าจะคล้อยตามหรือปฏิเสธ ถ้าเขาต้องการแนะนำตักเตือนสั่งสอน เราก็รับฟังและเรียนรู้ แต่ถ้าเขาต้องการแค่คนรับฟังเพื่อระบายอะไรบางอย่าง คุณก็แค่รับฟังอย่างใส่ใจ เป็นการป้องกันปัญหา และยังรู้สึกดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย การฝึกทักษะในการเป็นผู้ฟังที่ดีนั้นอาจต้องใช้เวลา แต่การเรียนรู้ไม่เคยเสียเปล่า สิ่งเหล่านี้จะสร้างให้คุณเติบโต การฟังอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่น แต่มันอาจทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วคุณจะประหลาดใจกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จากการเป็นผู้ฟังที่ดี และการฟังอย่างฉลาด